แก่รอบสองทุกคนเลย ลายปลาผักกระเดานะ โอ้เต็มกระจังเลยทุกคนเลยอ๋อตัว พอดียอดน้ำอ่อนเลยแบบนี้นะ อ๋อตัวผัก ปลาแดงแป่งเลย เผ็ดเซอร์
อ่าตอนนมไม่ลานะมาแล้วว่าจะเฮิรนไม่ใช่
นี่ โคลง โอ้ย
<laughs> แห้งหลายอยู่ดีนะมีเป็นบักพีช
ตักเลยตักเลยตักเลยตักให้มันเย็นตัวนี้ ทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามนะครับชมสบายดีตอนบ่ายๆมันนี่กะตอนบ่ายมันนี่กะได้สิได้อ้อหน้าเขาแม้ทุกคนเลยอ้อไปหาซอยมันเธอเขาแล้วก็ สิแก้ด่างมาพร้อมเอากุ้งมากินทุกคนเลยกุ้งหรือปลาซิวนี่แหละ ไปกระเมไปติดตามไปเบิ่งว่ามันสิได้พี่เลยนะ ขี่รถจักรไป
เสื้อกระโบกมาไปเสื้อ
เธอคือโบกกันไหนบ่
โย่ไปช้อนคือกระโบกได้ ไม่ถึง
ไปนี่ไปซอยมันเธอแม่ก็ทุกคนเลยแล้วก็เฮาสิออกไปหาแก้ด่าง แล้วก็เลาะหาเบิ่งผักกระเดานำยามนี้ผักกระเดาป่งได้ โอ้กินกับลาบปลาลาบเป็ดลาบไก่คักเลย โหดหน้าเขาแม่เลย ก็ยีเฉลยดอมินเพชร ปลาแบกหลายโตขนาด แบกกินมาแล้วเม็นนี่ เก็บเม็นไปซอยตะเพื่อเทงเลยผู้ใด ดอนในไทยเลยแต่เมื่อวานเมื่อก่อนนะทุกคนเลย สี่ล้าน โอ้กวางเติบ ไทยปูมัน ปูมันแล้วก็ปูไม้ตัวนี้นะ กดแล้ว ก่อนซอยเม็ดแล้วก็คดีค้ำก็เขาจะได้ไป หาแก้ด่างเอากุ้ง ไปไปขึ้นมาไป ซอยมันกันแล้วเลยทุกคนได้ไปหาแก้ด่างบัดนี้ นี่บ่ด่างนะ
ดันแก้กุ้ง
ไม่ได้เชื่อไหมบ่
เชื่อไหมแก้นั่นหรอ
อ๋อรู้มันมันมีรู้คักเลยเนาะ ไปแก้แต่หน้าเฮาเจ้าคักเลยนะ
นะใช่บ่ เอ็นเอ็นนะลูกเพราะเป็นนะนะ
ไปหาแก้ด่างก่อนทุกคนเลยแก้กุ้ง ผู้ใดอยู่ผายเขาแหมอยู่กลางนาผู้ตัวนี้หนองป่าหนองปลาที่เอามากินเมื่อวานนี่ตัวนี้นะ โอ้น้ำแห้งมันเลยตามเบิ่งนะ หามีอยู่ป่านะงมเอาพอได้นี่พอได้กินแรงยังหลายอยู่อ่ะ แต่น้ำแห้งมาเลย ไปออกไปเกด่างก่อน อยู่ปักใจด่างอยู่ทุ่งนาพี่แหละหน้ากระเพาะเขาแม้นี่ก็มีผายมีหนองในทุกคนเลย หนองปลาธรรมชาติ เป็นว่ากุ้งหลายหลาย แก้เอาก็ได้ว่ากุ้งนะ ผายแปนเลยแถวนี้เถอะ นี่ไอ้ชอนนองเนี่ยปลาปลาซิวนะขยุกขยุกทุกคนเลย ปลาซิวปลาน้อยหางแดงกุ้งก็มีนะเจ้าว่านะ ขึ้นผีกันเลย ดอกนะ โอ้ย เชื่อคือบ่ นี่ โอ้ มีบ่มันอยู่เด้อทุกคนเลย เฮ้ย
ขี้ตุ่มแล้ว
กุ้งมีบ่
นี่ยินจ้ะ
โอ้ปลา
ขี้ตุ่มอะไร
เติมลาย
โอเคขึ้นมา
โก้ยแม่งคว้าบ่ได้นั่นดิ
ว่าบ่
เอ้า
เอาเอานี่เลย
พี่เด้จุกบันเดพี่พี่นะนี่เขาจุกอยู่นี่
เน้นเอานี่ไปไล่น้ำแล้วโทษเอาหัน
เออ
ขึ้นไม่พี่สาว โอ้เก่งขนาดห้าวได้ดอกกุ้ง
โอ้โสงนี่น้ำแห้งทุกคนเลย หาแก้ปลาก็ได้ ปลาซิวปลาขมนปลานั่นเลย กุ้งคือเห็นทื่อหลายแล้วกุ้งเนาะ
คืออยู่ตรงมันไปแล้ว
โอ้
โอ้บะเข่งกระทือ เด้ อะไรบะเข่ง อืมขี้ตม ติด
หมึก
อืม
อ๋อเสือเบือพักโอ้ยคักเลยปลายนะ
อืมตัว
ปลาขมนตัวใหญ่เนาะ
กุ้งก็มีปลาขมอนก็มี
แก่รอบสองทุกคนเลย
เลิกแล้ว นี่ยันเป๊ะเลิกเลิก
ขึ้นนี่ยังไง ยังไง
ไล่ขี้ตมดิ กระดูกหลายกระดองตัวนิด
คือให้พี่ตมน้อยบัดนี้ นี่เอาสองบาททุกคนเลย พอกิน มีปลาซิวเนี่ยมีกุ้งเนี่ยนี่กุ้งอะ โอ้ได้หลายจะมาหอยนี่แหละคักนี่ แกงตัดก้นเสื้อเพยเลิศ เสื้อถุงเอาเมื่อล้างตะเฮินเนี่ย เพราะว่าน้ำขี้ตมควายแม่ช่วงเมนควาย โอ้ถือว่าได้หลายเติบได้ได้ ไปรอมือไปเอาผักกระเดาบ้านนี่ ผักกระเดาอยู่พุ่นละเข้มทีงบุ ไปเอาผักกระเดาทุกคนเลยปะนี่ ป้าผักกระเดากำลังโป่งงามเลย นี่โกกมันกะ
เลือกเอา
แม่เอา นี่ มีถึงทุกคนเลยโอ้แมนมีถึง นี่เอาตามตั้มนี่ ว้าวมีดอกพร้อมนี่ มีดอกมีใบพร้อมแบบมีแสบ กระปุ่นเขียด ลายปลาผักกระเดานะ โอ้เต็มกระจังเลยทุกคนเลยอ๋อตัว พอดีย้อนน้ำอ่อนเลยแบบนี้นะ อ๋อตัวคักเลย ไปเลาะมือไปนี่ โอ้เลาะมือทุกคนเลยไปนี่ ตะเว่งกับคำเลย ได้ผักกระเดาแน่ได้ปลาแน่มื้อนี้ มาซอยเม่นนะเขาแม่ลุงหากินเลย หากินตามธรรมชาติทุกคนเลย อยู่ผาอยู่หนองแถวบ้านเฮานี่แหละ ได้พอแล้วแรงมื้อนี้กะ อ่ะรอมือ รอมือทุกคนในบ้านนี่ทำเลย เออ แล้วแล้วเปล่า มาเลือกปลาก่อนทุกคนเลย อืมตัว ปลาเขาซ้อนกินนี่นะ นี่ กุ้งแน่ ปลาเข็งก็ได้เลยนี่ ปลาเข็งตัวนี้ท่านตาย
ซื้อกระสานะฮะซื้อหม้อแกงหม้อนั้นมาพี่ซื้อซื้อ อ๋อ ขังที่คุนี่
เลือกปลาเลือกกุ้งแน่ ปลาซิว ปลาน้อยหางแดง นี่แม่นปลาซิว ลงหนองควายที่ต้มกะ เมาประโผนอยู่เลย โอ้กุ้ง
เจ้าไม่ไปเชื่อว่า มื้อเช้าขึ้นมา
เห็นลาบปลาเนี่ย ปลาไปเลยนี่
เฮ้ย ลาบป่าซื้อไปไต้หวันนี่
ปลาหน้าหมอง
คือมันเสียไปลาบมัน พ่อไปสำนักเนาะ
อืม
โต
โอ้กิดมันเพิ่นดีซอบีอออันนี้ มาลาปลาก็ถือผู้ใด ปลาน้ำหมอง ปลาตัวนี้กุ้งทุกคนเลย
อืมหลายลีโน่
อืมอืม
อืม
กุ้งเขาเลี้ยงอยู่แต่อันนั้นพูดได้เลยนะภาคใต้เขาพระมา เพื่อกิน
เพ้อเฮ้อเป็นนี่
เจชิทาเพน
เจ๊ทีท่าใจดีนะกูมา
อืม รู้ ลูกสาวเพนไป ทำงานเลี้ยงกุ้ง
ตัวมัน
ลูกสาวก็ลูกเคยเราเราสิพระกุ้งมากินมื้อเช้านี่
ข่อยอยู่บ้านนอกบ่ได้เคยกินกุ้งทะเลจากเธอ
อืม กุ้งทะเลบ่นี่นะ
จักเลย
กุ้งทะเลไปแล้วเป็นแบบนี้
เป็นอะไรซะ
กุ้งเขาเลี้ยงไม่ได้นะมันบ่ ปอตัว แรงก็สิแปลง โละแล้วก็แปลงแจ่วน้ำจิ้ม นี่ ปลามันนี่เหมาะเจาะทุกคนเลย ลาบได้ลาบปลาได้แล้วก็ผักกระเดาอีกพุ่นนะปลาตัวนอนเลย อันนี้แหละสุดยอด ผักกระเดา แล้วก็มีโลกุ้งเนี่ย ออปลาซิวเนี่ยใส่เบอร์ผัก เมนูหลายมันนี่ ตัวนี้อู้เอาบ่ปลาน้อยนี่
ปูเอา
ตัวจะอ้อยจะเบอร์ผักยาอูเอา มันหลายเมนูโพดทุกคนเลยแล้วก็มีลาบปลาเนี่ย เอาเห็ดโลกุ้งเนี่ยมันนี่ มาเห็นลาบปลาก็ทุกคนเลย ขับมืดแล้วมันนี่ อืมพอดีกินแรงเลย
ไปเพื่อน
ตำก่อนตำหูมัน
มาอึม มาอึม อืม ดึงสายไพ่มาโน่ ต้มกุ้งนะ คือไปเอาบัวมะขามมาเสิร์ฟ
จะได้ไปหูโต๊ะไปเลยเนี่ยนะ
ใส่น้ำดิบเลย
สามห้ามมีปลาบ่ ลูกบอกมามาลูกมาบังเก็บ มาบนเรา อย่ามามาบังพี่ เลยโดยเลย โดยลูกโดย โดย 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 แค่ อีลุงอีลุงซ่า
ใส่เกลือใส่แมงโนทุกคนเลย ข้นบาทนี่แห้งข้นแห้งขึ้นลาบป่า
อืม
ปลาตะ คนยากเอาน้ำเจอ นี่
แห้งคนแห้งขึ้นหมดคนแล้วตืมน้ำคนแล้วตืมน้ำ
อืมแห้งข้น แห้งข้นแห้งขึ้น
มันเป็นภาษาปากกา
เท่าเขาแด้โอ้เขาแรงแกงฮ้อนมานี่ ถ้าผู้กาจะต้ม
ต้มกุ้ง
ต้มกุ้ง กุ้งกุ้งไงแล้วมันนี่โอ้คักเลยเคยกินอยู่แต่ร้านอาหารเนาะกุ้งแบบนี้
อืม
ตัวใหญ่แบบนี้นะ
เอามะขามมาเสิร์ฟเมื่อพดเนี่ยกุ้ง
อ้าว
มะขามมาเสิร์ฟ
หลายเมนูทุกคนเลย มากินนำกันหลายคน
อืม
ไปกัด ไปที่ไปซ้ำละพาหมักเลย
ไปเชื่อ
ไปหากินมื้อนี้นี่แหละ
อืมนี่ก็จะมาเริ่มก็พอได้กิน
แมปหนึ่งแมปหนึ่ง
เออตัวนี้โลผักกระเดานี่ปลาตัวโลน้อยใช่ไหมบ่
เออ
ได้กินนี่เมื่อเนาะ เยอะละโลไม่เสื้อตู้ไว้ตัวนะ นี่คักเลยทุกคนเลย กินกับลาบปลามานี่ ลาบปลาก่อนไป
ไปเชื่อเยอะนะ
หมักพริกก็มีข้าวโคก็มี ไปพักก็ซอยเรียบร้อย โอเคเนี่ยแกเลย
โอ้ยมีดนั่น
ยิกขัดยิกปุ๊ปวดเลย
ก็แดงแป่งเลย เผ็ดเชียว
อ่าตะนมไม่ได้นะมาแล้วมันจะทน
นี่ โคลง โอ้ย
แห้งลายอยู่ดีนะมีเป็นบักพีช
ปลา คักเลยลาบปลานี่
ไหม เอาหินเขายืดมันมันมัดรุ่นนั้น
ปลาลาบปลาเขาก็แดงเป็นแป้งเลยทุกคนเลย ถ้ามีเพชรเนี่ยมีแซ่บลาบปลานะเอาเป็นเพชร ตัวนี้มันสีเห็ด สีเห็ดหมกป่าหมกมอบ่
มกมอ
หมกมอ อืม
ทุกคน
หมกป่าหมกมอ
หมกมอ
อุเขาว่าอุ เออเขาไม่ได้ว่าหมกมอนะ
หมกมอ
เออหมกมอพี่เคยได้ยินอุเขาว่า
บ่ได้หมก
หลายเมนู
อยู่มอ
ลาบปลากันแล้วแล้วพวกเราไปกินดิบกันล้นเอาตัวนี้นะ
ไปยังเนาะ
อืมตัวนี้โลกุ้ง ต้มกุ้งตัวนี้ ปลาตก คักเลยเมนูมันนี่หลายเมนู
หลายเมนูมีแต่แน่แซ่บๆทั้งลาบปลาทั้ง
กุ้งไปเลยนี่กุ้งกุล่าบ่กุ้งไปเลยว่านะ
มีกินให้หมด
กุ้งแม้นบอกกุ้งกุหลาเนี่ย
จะเลย กุ้งเขาเลงกุ้งกุล่าเขาว่าเจ๊
ชื่อก็ผัดมือน้อยนะก็
จะได้ซุปตัวนี้กัน
เอาหม้อน้อย
โอ้ผักกระเดาก็สุกแล้วทุกคนเลยโอ้ตัวนี้สุดยอดเลยคมคม
โน่เบิ่งโน่โน่มันมานี่บ่
กินกับลาบปลาเข้าท้าเลยตัวนี้
เอาหม้อน้อย ดูซื่อซะ เอาบ่ เอาอยู่
อืมตัวนี้สุกหรือเปล่าตัวนี้นะกุ้งนี่นะ
ทุกแล้ว
ปลาตัว ตัวใหญ่ๆเหลืองๆเสริมเลย แซ่บเลยตัวนี้ แปลกแจ้วมันบ่ มาโน่นแปลกแจ้วว่า
อืม ผมเจียวจัน
กินด้วย
ชิมก่อนแซ่บบ่ เอาก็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  อันไทยอ่ะพอนี่ก็เบิ่งเลยแหละ สองคน
สามขีดเอาไปฟาดที่สายไทยนะฉะนั้นมันก็นั้นนะฮะนะ
โย่มีไว
นะเอาฟาด
ตักเลยตักเลยตักเลยตักให้มันเย็นตัวนี้ อืม
อันนี้อาหารดีนะ
อืม เจ้าไปกินเจ้าพิษโรคเกา ปลามีลาบปลาผักสลัด
อืม
หมกปลา
อ้าวเสื้อข้างนั่นเองอ้าว
กุ้งนี่ดิ
กุ้งเสื้อกระชามนี่ไปเลยเนาะ
อืม
เดตักช่วยๆนี่ตักช่วยๆนะบ่
ตักจะโทยนี่ก็ได้ดิ
ไปมาบังเจี๊ยบได้ไหมนะ
เอา
เออเจ้าเจี๊ยบ
สุดยอดเลย
อืมอืมมานั่งลงนี่
เมนูมันนี่ มีกุ้งโล
กินมันเนาะ
ลาบปลา มีมาโทแห่โทแห่ก็แก่ได้ยามนี้ทุกคนเลย ตัวอ่อนก็มีตัวแก่ก็มีนี่ แกกินในมันคักเลย อืม
ได้แล้วบ่อันเชื่อแจ้วนะ
อืมใส่ใส่ได้
มามาข้าวแรมเดียวทุกคน นี่
อืม
มีลาบปลาได้
เอาไปเพิ่งช่างนะว่าเพื่อเปิด
หมกมอ โลกุ้งโอ้โหสุดยอดเลย
อืมเชื่อนั่นด้วย ว้าตัวหลายแนวหลายอย่าง
อืม
อืม
มามา ผักกระเดาผักกระเดา
อืมนี่เรียกผักกระเดากับลาบปลาเลยห้ามเลิกเลย
อืมผักกระเดา
เอามาจับมา
อืม
อืมจ้ะ ลาบปลา
เอาก็ก็ก็อ่ะหัวฮ้อนดิ
พอบ้านดองก็มาเมื่อกินอยู่เฮิรนไม่เท่าทุกคนเลยกับเมย์เป็นกับลูก แตงโมชาวโอนกะบ่มามันนี่
อืมคนไปหาอยู่
จงใจพอเรามาแต่ป้า
อึ่งนี่อึ่ง
กินมาลูก
มาข้าวนี่
เนื้อเอาอันน่ะ
ลาบปลาผักกระเดาเข้าท้าเลย
อืม
แกะบุกพุงนี่น่าเลยกินรส
และ
ลุงมึงมันเคยกินมันยำในกาบมันนะ เอาแกะเพราะมันน้อยหน่อย มันเปิดเขานี่มันใหญ่เนี่ย
กินข้าวชิ้น
อืม
ไม่บ่
กูไปช่วยกับป้ามึงนี่กันมึง ขำมึง
อืมฉันอยู่ที่ไหน
อืม
ไม่อื่นถ้าไปช่างกินนู่นไม่ว่าจะได้กิน
อืม
เยอะเดี๋ยวไปช้อนน้ำมือ
เออเขาจะไปทอดเอามาหลายๆเลย
อยู่หนองสระอุ่นอยากรู้อยู่
มีบ่ปี
อืม
ปลาเลี้ยงเวน
อืม
กุ้งกัน
เละเลี้ยงคือเขาเลี้ยงอยู่บ่อกุ้งพุ่นล่ะ
อืม
มันใหญ่แล้วก็ไป
เอ้าเลี้ยงอยู่ผายดิ เอ้ยมาแล้วก็มา
ตอนนี้ก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วทุกคนเลย มื้อนี้มีเมนูหลายเมนู ไปหาช้อนกะได้แล้วแล้วแรง มาแล้วกะ ได้กุ้งเนี่ยสาวสิท่าเป็นมาเฮอแต่เมื่อเช้านี่แหละ ลูกกุ้งจับแจวแล้วก็ มีลาบปลานำ กับผักกระเดาปลาตัวสวาสุดยอดเลย ตอนนี้เราได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงนี้คลิปหน้า พอได้ไหมขอบใจที่ติดตามนะครับชม